สวัสดีค่ะ และนี่คือ Travel from Home by wheremego ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดของเราในตอนนี้จะเริ่มดีขึ้นแล้ว และก็เริ่มมีการคลายล็อกทำให้ออกไปท่องเที่ยวภายในประเทศได้บ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้อยู่ดี ด้วยความใจดีของกรมการท่องเที่ยวประเทศต่างๆ ได้จัดทำให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ต่างๆ แบบออนไลน์ได้นะคะ รวมถึงเรายังมี Google Map แค่เราปรับโหมดให้เป็น Satellite เราก็สามารถเที่ยวชมบริเวณรอบนอก ให้พอหายคิดถึงกันได้บ้างแล้วค่ะ เนื้อหาภายในคลิปนะคะ จะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เราได้แนบไว้ใต้คลิปแล้ว หากใครมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าให้อัปเดตอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันที่กีซ่าประเทศอียิปต์ค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องพีระมิดและหลุมศพต่างๆแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งอียิปต์เลยค่ะ นั่นก็คือสฟิงซ์นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าทางเข้ามหาสฟิงซ์ และด้านหลังของมหาสฟิงซ์ก็คือสามมหาพีระมิดแห่งกีซ่าค่ะ จากภาพที่เราเห็นนะคะ ก็เดาได้เลยว่าอากาศน่าจะร้อนน่าดู ถ้าใครได้ไปจริงๆเนี่ย อย่าลืมใส่หมวกใส่แว่นแล้วก็ทาครีมกันแดดไปด้วยค่ะ บริเวณทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีของที่ระลึกขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งแม่เหล็กทั้งหมวกแล้วก็รูปปั้นต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า นอกจากตัวมหาสฟิงซ์แล้วก็มหาพีระมิดแล้ว ตรงทางเข้าเนี่ยจะเป็นวัดสฟิงซ์ก่อน มีสองวัดด้วยกันนะคะ คือ Old Sphinx Temple เป็นวัดอียิปต์โบราณค่ะ มีมาตั้งแต่รุ่นของฟาโรห์คูฟูแล้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวัดสฟิงซ์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นวัดสฟิงซ์ของอียิปต์รุ่นใหม่แล้วอะค่ะ น่าจะเป็นช่วงศตวรรษที่ สิบแปด อันนี้ก็คือบริเวณภายในวัดนะคะ คนเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องๆใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะตรงนี้จะมีรูปปั้น คล้ายๆรูปปั้นฟาโรห์อะค่ะ เรียงเต็มไปหมดเลย แล้วก็เคยใช้เป็นสถานที่ทำพิธีทางศาสนา ก่อนที่จะเอาพระศพเข้าไปในพีระมิดอะค่ะ เขาก็จะนำพระศพมาทำพิธีตรงนี้ แล้วก็ค่อยนำเข้าพีระมิดค่ะ แล้วเขาก็จะมีทางเดินยาวๆตรงไปสู่พีระมิดเลย โดยที่มีสฟิงซ์ตั้งอยู่ขนานกัน เย่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นสฟิงซ์ค่ะ เรื่องความเชื่อของสฟิงซ์แล้วก็ลักษณะของตัวสฟิงซ์เนี่ยนะคะ มันก็มีความแตกต่างกัน แล้วแต่วัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อของคนท้องถิ่นนั้นๆค่ะ แต่สำหรับสฟิงซ์ที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ก็คือสฟิงซ์ในตำนานของชาวอายคุปต์หรือว่าชาวอียิปต์โบราณค่ะ ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเนี่ยมักจะสร้างสฟิงซ์ที่มีหัวเป็นคนและลำตัวเป็นสิงโต ตามตำนานนะคะบอกว่าสฟิงซ์เนี่ยเป็นสัตว์เทพค่ะ หมายถึงว่าเป็นเหมือนเทพเจ้าองค์หนึ่งที่คนอียิปต์โบราณเนี่ยนับถือ เพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่พิทักษ์พีระมิดจากผู้รุกรานนะคะ โดยที่สฟิงซ์เนี่ยสามารถพูดได้ แล้วก็มักจะถามคำถามเมื่อเวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาเยือนนะคะ สฟิงซ์ก็จะถามคำถามไปเป็นเหมือนปัญหาชาว ถ้าคนที่มาเนี่ยตอบไม่ได้ ก็จะกินคนคนนั้นลงไปทันทีเลยค่ะ ถ้าตำนานนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ มันจะต้องน่ากลัวมากๆแน่เลยค่ะ มาดูกันที่มหาสฟิงซ์ตรงหน้าเราดีกว่าค่ะเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสฟิงซ์ที่ขึ้นชื่อมากๆ แล้วก็มีความลึกลับซับซ้อนที่บางอย่างเรายังหาคำตอบไม่เจอเลยค่ะ สำหรับสฟิงซ์องค์นี้นะคะ ก็ยังไม่ทราบอายุที่ชัดเจน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนสร้างกันแน่ เพราะว่ามันมีข้อมูลที่มาแบบเป็นหลักฐานยืนยันตัวตนของสฟิงซ์แห่งนี้หลายอย่างมากเลยค่ะ ในบางข้อมูลนะคะ เขาก็บอกว่าสฟิงซ์แห่งนี้สร้างในยุคเดียวกับพีระมิดของคาเฟในช่วงสมัยราชวงศ์ที่สี่ ถ้าเอาตามข้อมูลนี้นะคะ สฟิงซ์ก็จะมีอายุประมาณ สี่พันหกร้อย ปีขึ้นไป แต่ว่ามีนักโบราณคดีเนี่ยก็ไปสำรวจเจอศิลาจารึกที่ชาวอียิปต์โบราณได้บันทึกไว้เป็นการบอกว่าสฟิงซ์องค์นี้มีมาก่อนยุคของฟาโรห์คาเฟมาตั้งนานแล้ว ซึ่งสามารถนับอายุได้ก็ประมาณหมื่นปีขึ้นไปได้แล้วอะค่ะ จะเห็นได้ว่ามหาสฟิงซ์องค์นี้เนี่ยแทบไม่มีรอยต่อเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานแกะสลักแบบลอยตัวด้วยหินก้อนเดียวค่ะ ใช่แล้วเป็นหินก้อนเดียวที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ จึงจัดได้ว่าเป็นงานศิลปะงานประติมากรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ โดยที่สฟิงซ์เนี่ยความยาวตั้งแต่หัวถึงหางเนี่ยนะคะ ยาวประมาณ เจ็ดสิบสาม เมตร แล้วก็สูง ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ สฟิงซ์ตัวนี้ก็มีลำตัวเป็นสิงโตแล้วก็มีหัวลักษณะเป็นเหมือนฟาโรห์นะคะ โดยที่เขาบอกว่าทำหน้าตาเนี่ยคล้ายกับฟาโรห์คาเฟเลยค่ะ แต่บางข้อมูลก็บอกว่าหน้าสฟิงซ์ตัวนี้เหมือนกับฟาโรห์คูฟูค่ะ ฟาโรห์คูฟูเนี่ยเป็นพ่อของฟาโรห์คาเฟอีกทีนึงค่ะ และบางข้อมูลนะคะที่เขาบอกว่าสฟิงซ์องค์นี้เนี่ยมีอายุมากกว่าหมื่นปีแล้วอะลักษณะเดิมของเขาก็ไม่ใช่แบบนี้ ลำตัวเป็นสิงโตใช่ แต่ว่าหัวไม่ได้เป็นหัวฟาโรห์แต่ว่าเป็นหัวสุนัข เหมือนสุนัขที่กำลังหมอบเฝ้าอยู่อะค่ะ คล้ายๆกับรูปปั้นสุนัขที่อยู่ในสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ ด้วยกาลเวลาที่มันผ่านมาเรื่อยๆนะคะทำให้สฟิงซ์แห่งนี้มีความเสียหาย มีความพังทลายลงไปในบางส่วนนะคะ พอกษัตริย์ยุคใหม่ขึ้นมา เขาก็มาเจอแล้วเขาก็ทำการปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตาให้เป็นอย่างที่เขาต้องการ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฟาโรห์คาเฟเนี่ยอาจจะมาเจอสฟิงซ์ตัวนี้ แล้วก็เลยทำการบูรณะขึ้นมาโดยที่มีการปรับเปลี่ยนส่วนหัวให้เหมือนหน้าของท่าน คือไม่แน่ใจว่าเป็นฟาโรห์คาเฟหรือว่าฟาโรห์คูฟูกันแน่นะคะ ที่เป็นคนทำรูปปั้นส่วนใหญ่ของชาวอียิปต์โบราณนะคะ หรือว่าอียิปต์สมัยนี้เนี่ยเขาก็มักจะสร้างอะไรเป็นคู่ๆกันเสมอ สฟิงซ์ก็เช่นเดียวกัน สฟิงซ์มีเยอะมากๆเลยค่ะในอียิปต์ แล้วเขาก็จะมีสฟิงซ์ตั้งเป็นคู่อยู่ในถนนสฟิงซ์อเวนิวนะคะ เป็นคู่กันขนานกันตลอดทางเลย แต่น่าแปลกใจว่าทำไมมหาสฟิงซ์ตัวนี้มีอยู่ตัวเดียว ซึ่งตรงเนี้ยก็ยังเป็นอะไรที่วัดกันไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันมีตัวเดียวหรือว่ามีสองตัวกันแน่ เพราะว่าถ้าตามหลักที่ถูกต้องแล้วอ่ะ อียิปต์จะเชื่อในความเป็นทวิ ทวิหมายถึงสองหรือว่าคู่กันเสมอ มีชายก็ต้องมีหญิง มีเกิดก็ต้องมีตายประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างจะต้องแบบมีขึ้นมีลง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่มาก แต่กลับยืนอยู่กลางทะเลทรายตัวเดียว มันเป็นไปได้ยากมาก เขาก็พยายามหาอีกตัวนึงอ่ะอยู่ตรงไหน สฟิงซ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ บอกก่อนว่าเป็นสฟิงซ์เพศผู้นะคะ เขาก็พยายามหาว่าสฟิงซ์เพศเมียอยู่ที่ไหน พยายามดูความเป็นไปได้ว่าถ้ามีอีกตัวนึงมันควรจะอยู่ในทิศไหนกันแน่นะคะ เขาก็ทำการสำรวจแล้วแต่ก็ไม่เจอค่ะ จากหลักฐานที่เขาหามาได้นะคะ มีความเชื่อมากๆเลยว่าต้องมีอีกตัวนึงแน่นอน เพราะว่าในศิลาจารึกเนี่ยก็บอกแล้วว่ามีสฟิงซ์สองตัวที่อยู่คู่กันเหมือนหันหลังให้กันอยู่นะคะ แต่ก็หาไม่เจอ บางข้อมูลก็บอกว่าโดนฟ้าผ่าพังทลายไปแล้ว ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากอีก เพราะว่าหินก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าฟ้าผ่ามันต้องแรงมากจริงๆอะแต่มันไม่มีแม้กระทั่งแบบเศษหินให้เรามาประติดประต่อเรื่องราวได้เลยว่ามันเคยมีชีวิตอยู่ตรงนี้จริงๆนะสำหรับมหาสฟิงซ์ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะมาพบเจอในยุคปัจจุบันก็ถูกกลบให้อยู่ใต้ทรายมาเป็นเวลานาน แปลว่าสฟิงซ์ตัวนี้มีการถูกค้นพบซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปวนมา ถ้ามีอายุเป็นหมื่นปีจริง แล้วฟาโรห์คูฟูเนี่ยไปค้นพบ นั่นแปลว่าสฟิงซ์อ่ะก็ถูกฝังอยู่ในทรายมาช่วงก่อนหน้านั้นแล้วไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ฟาโรห์คูฟูค้นพบแล้วอีก หนึ่งพัน ปีต่อมาเนี่ยมหาสฟิงซ์ก็ถูกพายุทรายพัดทับถมลงมาอีกนะคะ จนกระทั่งเหลือแค่หัว พันปีต่อมาเจ้าชายทุตโมสดันไปเผลอหลับอยู่บริเวณใกล้ๆกับสฟิงซ์แล้วก็เหมือนกับว่ามีเทพมาเข้าฝันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเทพหรือว่าเป็นสฟิงซ์นะคะ มาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าให้เอาทรายออกให้หน่อย ถ้าทำให้ได้เขาจะได้เป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเจ้าชายทุตโมสตื่นขึ้นมานะคะ ก็เลยมีรับสั่งให้คนงานมานำทรายออกไปให้หมดเลย จนกระทั่งพบกับมหาสฟิงซ์อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นนะคะ เจ้าชายทุตโมสก็ได้เป็นฟาโรห์ขึ้นมาจริงๆ ท่านก็เลยมีรับสั่งให้ประชาชนบูชาสฟิงซ์แล้วก็พระอาทิตย์เป็นเทพเจ้าตามความเชื่อของเขานะคะ ยังมีการแกะสลักหินนะคะ เราเรียกว่าศิลาแห่งความฝัน บันทึกเอาไว้ที่บริเวณอุ้งเท้าของสฟิงซ์นั่นเองค่ะ เป็นการระลึกว่าท่านเจอสฟิงซ์ตัวนี้ได้เพราะว่าสฟิงซ์มาเข้าฝันท่านนั่นเอง ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าสฟิงซ์อยู่กลางทะเลทรายจริงๆ แต่ก่อนก็ไม่ได้มีถนนตัดไปตัดมาแบบนี้ พอเวลามันผ่านไปผ่านมา มันก็ถูกพายุทับลงไปอีกอะค่ะ จนล่าสุดก่อนที่เขาจะมาเจอก็จะโผล่ออกมาแค่ประมาณไหล่ถึงหัว ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ก็จะมีนักผจญภัยคนหนึ่งมาพบแล้วก็พยายามที่จะขุดแต่ก็ไม่สำเร็จ ก็มีการพยายามต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบมีนักโบราณคดีชาวอียิปต์ชื่อว่าเซริมฮัสซัน สามารถช่วยสฟิงซ์ออกมาสู่โลกภายนอกได้อีกครั้งค่ะ ก็จะเห็นว่าใบหน้าของสฟิงซ์นะคะ ถูกทำลายแล้วก็จมูกหายไป แต่ส่วนที่เป็นเคราแล้วก็ผ้าโพกศีรษะค่ะ ที่เป็นตัวงานแกะสลักนะคะ หลุดออกมาแล้วก็ตอนนี้ได้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ประเทศอังกฤษ ความเสียหายของสฟิงซ์ที่เกิดขึ้น คาดว่ามันน่าจะถูกเป็นเป้าให้กับพวกชาวนโปเลียนนะคะ ที่เคยเข้ามาในอียิปต์แล้วก็มาซ้อมยิงปืนมา ระบายอารมณ์กันตรงนี้ค่ะ ก็ยิงใส่สฟิงซ์ไป ปัจจุบันสฟิงซ์ก็มีความเสียหายเป็นอย่างมากค่ะ ตามลำตัวที่มันเป็นเนื้อหินมันก็จะเริ่มมีรูมีความเปราะบางเกิดขึ้น มันก็เกิดมาจากความชื้นในอากาศ แล้วก็มลภาวะที่เป็นพิษมากๆในปัจจุบันนะคะ ทางทีมนักโบราณคดีทางนักวิทยาศาสตร์ ก็ช่วยกันหาทางที่จะดูแลให้มันอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ถ้าสฟิงซ์ตัวนี้นะเคยมีคู่อยู่จริงๆ ก็อยากให้ทางทีมงานเนี่ยได้ขุดค้นพบเจอคู่ของมหาสฟิงซ์ตัวนี้ ให้มันได้เจอกันอีกครั้งก่อนที่มันจะเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของมหาสฟิงซ์ที่กีซ่าประเทศอียิปต์ ภาพอาจจะไม่ได้ smooth เหมือนคลิปอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มาจากเว็บไซต์ที่กรมการท่องเที่ยวเขาได้จัดทำให้เราได้เข้าชมนะคะ แต่มันมาจาก Google Map ค่ะ ที่เขาทำเอาไว้สำหรับปักหมุดในการเดินทางต่างๆนะคะ เราก็เลือกโหมดเป็น Satellite นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวกันค่ะ ก่อนจะจบคลิปกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ